ฉันเองมือถือ ข้างหลังนั่นเคสโฟน บ้าเอ้ย น้ำมันหยดใส่ฉันอีกแล้วอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเลยว่าจะมีเคสโฟนไว้เพื่ออะไร มีแต่คอยเกะกะเปล่าๆ ช่วยอะไรได้เนี่ย โทษทีนะ ถ้าฉันเลอะขึ้นมาคงต้องถูกเปลี่ยนแน่เลย ใครสนกันล่ะ อีกอย่าง ฉันเองก็ปกป้องนายจากด้านหน้าไม่ได้ด้วยสิ หืม เอ๋อ เชี่ยละ เจ้านายชนฉันตก ข้างล่างนั่น น้ำแดง โดนเข้าไปไม่ดีแน่ เอ๊ะ ทำอะไรเนี่ย ก็แค่น้ำแดงเช็ดออกได้นะ ฉันเป็นมือถือนะ เจ้านายคงไม่เปลี่ยนใหม่ง่ายๆหรอก แล้วที่นายเพิ่งพูด ไม่เป็นไร หันกลับไปแล้วอย่ามองนะ ไม่ต้องกลัว นายจะปลอดภัย เพราะฉันคือเคสโฟนยังไงล่ะ เอ๊ะตกใส่น้ำแดงเลอะหมดเลย โชคดีนะที่มือถือไม่เป็นไร ถอดเคสออกก่อนดีกว่า ลาก่อนนะ